โลโล test เอาละ วันนี้เราจะมา เล่นเกมฟรีนะฮะ มันฟรี มันฟรีก็จริงแต่เราสนับสนุนได้ นะ เรามาอยู่ใน 2 Minute Horror Games Jams Jam เอาละ มันคืออะไร มันคือเกมฟรีที่ผู้พัฒนาทำขึ้นมา ไม่ใช่เชิงผู้พัฒนาแหละ มันก็คือคนที่อยากสร้างเกม Horror ขึ้นมา ทีนี้ มันเป็นตัวเกมที่ จบภายใน 2 นาทีได้ มันคือเกมสั้นนั่นแหละ เป็น short game และทั้งหมดเป็นเกมผี หาเล่นได้ฮะ พิมพ์ตามนี้เลย แต่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง ทีนี้ ผมจะมาเล่นเกม สั้นๆพวกนี้ สักเกม 2 เกม อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหน นี่มันตี 4:30นะ Oh my god that sound is incredible โอ้เดี๋ยวนะ ผมปรับเสียงของไอ้ Google Chrome 10 เลยนะ ดังจัดๆ โอเค โอเค <coughs> เริ่มเลย อ๋อ เมื่อกี้มันบอกว่าอะไร WASD เคลื่อนที่ โอ้โห เสียงดังดีนี่ คลิกเมาส์ซ้ายเพื่อทำการinteract หรือว่าใช้งาน โอ้ Sister Maria ยินดีต้อนรับสู่บ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าสโตนนะจ๊ะ สวัสดีครับ ไม่มีน้ำชาต้อนรับเลยครับ แบบว่า <laughs> ฉัน Sister Maria มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า ผมมา อยากจะมา อ๋อ ได้ข่าวเรื่องเด็กที่หายตัวไปในบริเวณนี้ หนีไปเนี่ย ไม่ได้หายตัวไป ไม่ได้แบบหายไป ฮะ อ๋อ ลูกกวางน้อย ช่างโชคร้าย ที่ไม่ใช่วิญญาณทุกดวง จะถูกยอมรับ จากพวกเรา What อะไรอ่ะ เข้ามาสิ ให้ฉันได้โชว์ห้องรอบๆ เฮ้ย ได้แล้วนะ นี่คือที่ที่as you can see นี่คือที่ที่พวกเรานั่งคุยกัน เอาไว้นั่งคุยกันอ๋อที่นั่งเล่นนะ อันนี้อะไร เราจะมาคอยสัมภาษณ์พวก พ่อแม่ที่อยากจะรับอุปการะเด็กๆ บางครั้งฉันก็เล่านิทานให้เด็กฟังที่นี่ ฮะ If there will be have ถ้าพวกเขา หมายความว่าไง ทำไมพวกเรา why don't we talk here why don't we talk here ทำไมเราไม่คุยกันที่อื่นหรืออะไร Hey what I can do for you เอาละมาคุยกันดีกว่า Let us begin มาเริ่มกันเลย กล้องคุณได้ถ่ายอยู่ไหม ถ่ายอยู่ครับ ฉันต้องถามก่อนเนี่ยเป็นมารยาท เอาละ อยากรู้อะไรล่ะ ตอนนี้เด็กอยู่ไหนล่ะครับ อยู่รอบๆนี่แหละที่รัก พวกเขาอยู่รอบๆ ซุกซน แล้วก็ขี้อาย คุณ สถาปนาที่นี่ด้วยตัวคนเดียวเลยเหรอ แบบว่าเหมือนกับรับผิดชอบที่นี่คนเดียวเลย โอ้ใช่ ฉันทำคนเดียว ฉันทำอยู่ที่นี่มาตลอดทั้งชีวิตของฉันแต่ นั่นแหละคือสิ่งที่เขาพูดกัน Who are where the children who went missing ใครคือเด็กที่หายตัวไปเหรอ ก็มีเด็กผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง สักอายุประมาณ5หรือ7ขวบเซเว่นจะพูดเซเว่นเฉยเลยอังกฤษมาเลย5หรือ7ขวบได้ ช่างน่าเศร้าเหลือเกิน Awful thing happen to you ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับครอบครัวคนอื่นเหรอ I don't like to see the rest of the orphanage ผมอยาก ไปเห็นที่พักเหรอ ได้สิ ไปกันเลย เปิดได้ยังไงครับแม่ชี เปิดได้ยังไงครับเนี่ย นั่นน่ะนะ โอ้ shit แม่ชีไม่มาสักครั้งอ่ะ แบบว่า ว้าสว่าลูโดใส่ผมอ่ะ ที่เหรอทุกคนทำอาหาร ทุกคนทำอาหารให้เหรอ เนี่ยนะ แล้ว <laughs> พวกเราคอยดูแลคนอื่นที่นี่ ตอนนี้ฉันทำซุปสำหรับคืนนี้เสร็จแล้ว ทำไมไม่ลองกินดูล่ะ ไปได้ไหมฮะ ทำไมมันมีกางเขนแบบเต็มไปหมดเลยอ่ะ ผมว่าผมกลับดิโอ้ เฮ้ยแม่ล่วง Sister เราต้องคุยกันแล้วล่ะ ให้ผมไป แบบว่าผมไม่มีอะไรจะคุยแล้วผมสัมภาษณ์คุณแล้ว มันควรจะจบแล้วสิ ไหนล่ะเด็ก พระเจ้าช่วย คุณต้องรอผมเล่นแน่ๆ ผมต้องกินซุปจริงๆเหรอ Sister ซุปในหม้อนี้มัน สนิมขึ้นไปหมดแล้วสตู คุณคิดว่าตอนนี้เด็กไปไหนแล้ว ไม่มีที่ไหนดีกว่าที่นี่หรอก แม่กวางลูกกวางน้อย Sweet Lamb Hey what สงสัยอะไรหรือเปล่า โทษนะครับซุปนี้กินได้หรือเปล่าครับ มันเพิ่งทำเสร็จเลยเหรอเอ๊ะ เราเปลี่ยนมันทุกวัน ไม่ถ้าเปลี่ยนทุกวันสนิมมันไม่ขึ้นสิ อ้าว what the fuck อ๋อนี่เขากำลังท่องบทสวดใส่เราเนี่ย ไม่ใช่ แต่นี่มีหลอดด้วยท่านเทพ ไม่ท่านเทพต้องภาวนาให้ท้องกูต้องปลอดภัยแล้วล่ะ Do you pray before me ได้แบบต้องมีสวดภาวนาก่อนที่จะกินไหมครับ แน่นอน เราจะสวดอย่างนี้ ด้วยขนมปังที่อยู่บนโต๊ะของพวกเรา และน้ำดื่มจากแก้ว พวกเราทุกคนขอขอบคุณ เพื่อให้พวกเราผ่านมันไป โอเคนี่คือกูสวดเสร็จแล้วใช่ไหมและกูต้องกิน Oh dang Oh the stew is so good So is so good ไอชีหยุดมาอยู่ข้างหลังผมได้แล้ว มันปั่นป่วนอยู่ในท้องของฉัน เสร็จหรือยังล่ะมานี่สิ โอ้พระเจ้าโอ้ นี่คือที่ที่เด็กๆหลับ ทำไมมีเตียงเดียวที่ปูล่ะ และให้เขาสวดภาวนาที่นี่ทุกเย็น คุณดูไม่ดีเลยนะ ลูกรัก ทำไมไม่นอนพักสักหน่อยล่ะ แล้วก็วางกล้องไว้ตรงนั้นนะบนถาดเนี่ย ได้ครับ Dang Ah shit ดูผมเดินดิ ว้าว เดี๋ยวนะ ผมคิดเองหรือเปล่าแต่ว่า ไซส์แม่ชีมันดูใหญ่แปลกๆแบบว่า แม่ชีคนนี้มัน กินอะไรมาวะเนี่ย ตัวผมไม่ได้อ๋อ มันให้ผมไปนอนพักได้ก็ได้ ดีมาก นับพักซะนะ ลูกแกะน้อย ชี มันเป็นสาเหตุที่แม่ชีไม่หันหลัง นั่นไม่ใช่แม่ชี แกเป็นปีศาจ Fuck ทุกอย่างเคลียร์เลย สาเหตุที่เด็กหาย สาเหตุที่เหลือแค่แม่ชีคนเดียวเผลอๆนั่นไม่ใช่แม่ชีด้วย น่าจะเป็นสัตว์ประหลาดที่บุกมาแล้วมายึดร่างแม่ชีเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จับแดกเด็กให้หมด แล้วเราก็เป็นรายต่อไป แล้วมันก็จะมีคนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ2 นาที แต่ผมเล่นรอบไปเกือบ5 นาที โอเค Good Night Bobby ได้ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วที่เราต้องทำก็แค่ run เฮ้ Windows protect your PC ไม่ run anyway โอ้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 เจ้าผีน้อย น่ารักดีนี่นะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าเสียงเกมมันดังไปนะ โอ้ มันลดเสียงได้ ลดเสียงกัน Oh my god เสียงดังมาก ดังจริงๆ เดี๋ยวนะ ปิดเกมก่อน ว่าแล้วทำไมเกมมันช้าผมรู้แล้ว ผมลืมออกเกมอีกเกมหนึ่งทาขอบผม ผมกำลังขุดบิตคอยน์อยู่ ได้อยู่ปะ ประมาณนี้ เอาละเรามาอยู่ใน Good Night Bobby หรือว่าฝันดีนะ Bobby มันเป็นอะไรอะธีมป่า โอ้ ดนตรีอะไรกันเนี่ย ผมจะรู้ลิขสิทธิ์หรือเปล่า อุ้ย รู้สึกเหมือนกับว่า ใจจาวู I could see that this space before อ๋อนี่ไง ที่อยู่หน้าโปสเตอร์ อุ้ย หมาตาลัก เอาละที่เราต้องทำคืออะไร Press E to talk เอาละเอานี่พ่อนะ เอาเหรอเจ้าลิงน้อย ได้เวลาหลับแล้วนะ โอ้ไม่นะ เป็นอะไรล่ะ ผมไม่ชินเลยกับบ้านใหม่หลังนี้ อารมณ์แบบกลัวนะ โอ้บ๊อบบี้ ไม่มีอะไรที่ลูกต้องกลัวหรอกนะ อีกไม่นานบ้านหลังใหม่นี้ลูกก็จะชินกับมันเองไม่ต้องห่วง ผมก็หวังให้เป็นอย่างนั้นนะ พ่อไปหยิบ แก้วมาให้หนูหน่อยได้ไหม หนูอยากจะกิน hot chocolate ให้เสร็จ โอ้ได้สิ hot chocolate อ่ะ hot load take this ขอบคุณครับพ่อ ไม่ต้องห่วง นี่แหละเป็น hot load สดๆจากพ่อเลยนะ อยากได้อะไรไหมล่ะ You forgot the light พ่อลืมปิดไฟอ่ะ ปิดไฟให้หนูหน่อยได้ไหม ได้เลยลูก เอาล่ะ กูเป็นพ่อหรือกูเป็นคนใช้วะเนี่ย
Come on, Barb. Church was this morning, huh?
โอ้ผมชอบนะ มันดูข้างนอกนี่คือทีวีใช่ไหมไม่น่าเกี่ยวนะ พ่อเป็นพ่อที่ดีที่สุดเลย ไม่ต้องชมเยอะลูก พ่อแค่ไปปิดไฟชิบหาย พ่อครับ อะไรเหรอลูก ปิดม่านให้หนูหน่อยได้ไหม หนูกลัว ทำไมล่ะ กลัวอะไรล่ะลูก หนูรู้สึก ว่า มีคนมองหนูอยู่เวลาหลับแหละ มองเหรอ ใครมองล่ะ สัตว์ประหลาดตัวใหญ่มาพร้อมกับกรงเล็บ โอ้ มันไม่มีอะไรแบบนั้นหรอบ๊อบบี้ มันก็แค่ต้นไม้ สิ่งที่ลูกเห็นมันก็แค่กิ่งไม้งอกออกมา โอเค แต่ไม่เป็นไร พ่อจะไปปิดม่านให้นะ Talk to Bobby มี quest บอกอยู่ด้านบนด้วยนะ เอาล่ะ ม่านปิดเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณครับพ่อ <laughs> ไปเกยไอ้ลูกเวรนี่ พ่อฮะ อะไรอีกลูกอะไรอีกลูก หนูขออีกอย่างหนึ่งได้ไหม ได้สิลูก
I wonder what happened to the one from last year.
ได้สิ
Each year we spend good money on these things.
เปิด music box ให้หนูหน่อยได้ไหม มันทำให้หนูหลับสบาย ได้สิ
Sit and polish
บ๊อบบี้
you get that.
มองมือพ่อนะ
Sell it next year. Wonder how many times we bought the same one.
แขนยาวกว่าพ่ออีกบ๊อบบี้ แขนยังเอื้อมไม่ถึงเหรอ โอ้ ถ้าผมใส่แบบถ้าใส่หูฟัง 7.1 ก็จะแบบ หันทางนี้ก็จะโดนขวา หันทางนี้ก็จะมีก็จะได้ด้านซ้าย โอเค ลูกหลับได้หรือยังล่ะ ขอบคุณครับพ่อ โอ้ยดังไป ไม่มีปัญหาลูกรัก พ่อไปนะ มันไม่มีกลอนประตูด้วยซ้ำ ตอนนี้ดีขึ้นหรือยังล่ะลูกเดี๋ยวเวลาหลับแล้วนะ ครับพ่อ อยากให้พ่อเช็คใต้เตียงให้ไหมล่ะ ไม่เป็นไร โอเค ถ้างั้น ก็หมดแล้วใช่ไหม closet ขอให้ไปเช็คที่ตู้เก็บของด้วยเหรอ ไอ้ตู้เก็บไอ้กล่องด้านข้างๆเราไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพ่อไปดูให้ ทำไมบ๊อบบี้ดูแบบอันนี้มันดูบ๊อบบี้ไม่พูดอะไรเลยวะอย่าบอกนะว่า บ๊อบบี้ลูกซ่อนอะไรไว้ในตู้ บ๊อบบี้ What บ๊อบบี้ ลูกไปทำอะไรในนั้นน่ะ มันเป็นไปได้ยังไง พ่อพูดกับใครอยู่วะ เอ็งเป็นตัวอะไรวะน่ะ โอ้ my god ขอบคุณที่เล่นนะครับถูกสร้างจาก Infinity Doodle และมันเป็นสำหรับเกม Two Minute Horror Games 2 นาที ต่อความหวาดกลัวนะฮะ เด้งกูออกมาเลยเหรอ โอ้ นั่นไม่ใช่เด็ก นั่นคือผี เป็นผีที่ ถ้าละแสดงว่าถ้าเราไม่เช็คตู้นั้นเนี่ย แล้วเราออกไป ไอ้ผีนี่มันก็จะกินเด็กคนนั้นและเป็นตัวแทนของความกลัวแล้วจะเป็นลูก แล้วมันก็จะไล่ฆ่าคนอื่นที่ไม่ใช่นอกจากครอบครัวเราก็จะฆ่าครอบครัวอื่นไปอีก ต่อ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  ดีแต่ต่อให้ยังไงผลลัพธ์ก็เหมือนเดิมคือยังไงกูก็ตาย พ่อก็ตายลูกก็ตายไอชิบหาย ดี ได้ดีโอเค2 เกมพอ ไหม2 เกม พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวไปต่อ part ต่อไปดีกว่า อันนี้ถือว่าหอมปากหอมคอ part ละ2 เกมไป part ละ2 เกมไป โอเคเจอกัน part หน้าแล้วดูซิว่าเราจะเล่นเกมอะไรกันต่อ แล้วถ้าใครชอบก็ ไลค์กับ subscribe อยู่ข้างล่างนะอยู่ใกล้ๆ ติ๊กครั้งเดียวขอละติ๊กครั้งเดียว แล้วเราก็จะได้ดูกันต่อไปต่อเนื่องต่อเนื่องอาจจะมีเกมใหม่ๆหรือว่าเกมผีใหม่ๆที่อยากจะเห็นเพราะงั้น เก็บไว้นะ เจอกัน